กดได้กดมดถดอว่ดแมวดอดเดาเป็นแมวคดาดดักด่ดตดวดั้นดหดเป็นเดอดธดตดวดัดนดดเป็นแม่ดหดเดนขดมดนดลดวดรดเด้ดใดอยากให้เธออยากให้เธออยากให้เธอ เป็นแมวอยู่กับฉันเวลาฉันทุกข์ใจก็ได้แล้วก็ส่งเขาเขาเขาขอรับเลยไงอยู่กับฉันยามเดินเดินเดินเดิเอ้ยมันมีความหมายนะเวไหมต้ออยากให้เจอมาช่วยเป็นแมวอยู่ข้างๆเราอยากพี่เราเล่นคอร์ดดูนะค่อ๋ยวไม่อาทิตย์เดียวโจ้ลงขอดวันนี้แล้วเนี่ย อะไรเหรออยากให้เธออยากเป็นเธออยเป็นแมวอยากให้แมวแล้วเป็นเธออยากให้เธอยากให้เธอช่วยเป็นแมวอยากให้เธอช่วยเป็นแมวและให้อช่วยเป็นแมวรน่กนะแล้วก็อีกอยากให้แมวช่วยเป็นเธอหรอแอแวช่วยแวบบเนี่ยล็อกเนอเหอนอย่งล็อกเนออย่างอีอันหนึ่งแล้วส่งแบบเปิดสาส่งอะไรนะอยากให้แมวนั้นเป็นเธออยากให้แมวนั้นเป็นเธอ ียงเมือนะมันเไม่ว่าเราจะเงาหรือเศร้าใจไม่ว่าเราจะเงาหรือเศร้าใจอหมดีไมเนื้จีเอาไม่แรเลยอยากีแน่จัอยามีแค่สัตัไว้ก่อเวลางมันก็คจะดีเอา้เาเปนเมันป็นไม่ว่าเราจะเนหรือเศร้ใจ

the man ใ,ใช่ไม,ไม่รู้ทำนองไงาการเข้าหัวขอหาไอค้คอนหนึ่งแน่ยคะเยียมเยี่ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ I'll okay. <laughs>